สวัสดีครับ paluck tidgame ครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละคร loki จากเกม Realm of Valor ครับ ซึ่งเป็นการเล่นให้ดูนะฮะ แต่คลิปนี้จะมาแปลกนิดนึงคือถ้าสังเกตข้างบนเนี่ย คลิปนี้เป็นวิดีโอครับ คือเราอัดวิดีโอก่อนแล้วค่อยมาทำเป็นคลิป แนะนำการเล่นใหม่ทำไมต้องทำอย่างนั้น เพราะว่าจังหวะการเล่นของ loki ครับ มันค่อนข้างจะซับซ้อนกว่าชาวบ้านพอสมควร ดังนั้นถ้าเกิดจะให้เห็นชัดครับต้องมีการ replay ให้ดู ไม่งงนะ คือเราจะมี replay เกิดขึ้นครับ ไม่ต้องกลัว ว่าช็อตไหนควรจะ replay ยังไง ซึ่งเมื่อวานนี้ป๋าได้ทำคลิปเตือนไปแล้วว่าตัวของ loki เนี่ยหรือ Aleister เนี่ยฮะเป็นตัวที่ท่าไม่แรง 2 เลือดน้อย บาง 3 เล่นยาก 4 คือน้องเนยรักครับ รักมากรักที่สุด ดังนั้น ถามว่ามันไม่เก่งหรือเปล่า มันใช้ว่าเล่นยากครับมันไม่ได้ไม่เก่ง แต่ถามว่าถ้าเกิดมือใหม่คนเล่นไหมไม่ควรฮะอาจจะไส้ปริ้นกันได้ แล้วยิ่งมาใน public หรือว่าการเล่นกับคนไม่ใช่ทีมเนี่ยที่ไม่เข้าหานะครับ Aleister เนี่ยเป็นตัวที่หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยฮะยากที่จะรอดครับยกเว้นว่าแบบมันจะมีการ synchro ทางจิตวิญญาณกับคนในทีมจริงๆครับมันถึงจะแสดงผลได้ โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มเกมเลยดีกว่า ป๋าเลยขึ้นไปทางด้านเลนบนนะครับ ด้วย2เหตุผลครับเลนบนเนี่ย มันดีพอกับเลนล่างแหละ แล้ว2คือเลนบนเนี่ยเราสังเกตง่ายฮะว่าศัตรูหายเมื่อไหร่เลนบนล่างมันสังเกตได้ทั้งคู่อะแต่บนมันไม่ค่อยมีคนมาไงส่วนมากคนจะเน้นไปกลางกับล่างซะมากกว่า อ้าว เวรกรรมครับเพื่อนไปบนล่างลงกลางก็ได้ครับ กลางก็เล่นได้ฮะ Aleister เพราะ Aleister นี่เน้นคือใช้ท่า2นะฮะที่ป่าใช้เนี่ยในการเคลียร์ creep ครับ ปึ๊บอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งการเคลียร์ creep ด้วยท่า2นะครับมันดีตรงที่ว่ามันเคลียร์ creep ได้ไวมากแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงในระยะครับ คือปะวางเสร็จก็เดินหนีได้เลยฮะ ทำให้เราสามารถเคลียร์ creep อย่างปลอดภัยไร้กังวล หลับเต็มตื่นทอเต็มผืนมากฮะ ส่วนท่าหนึ่งเนี่ยครับมันจะ ใช้จังหวะนี้ครับคือต้องวางให้โดนฮะ เนี่ยฮะ damage เด้งขึ้นมารัวๆฮะ ซึ่งป๋าคิดว่าท่าหนึ่งเนี่ย damage ไม่ได้แรงมากครับถ้าเกิดเน้น damage ตอน teamfight จริงเอาท่าสองนำจะดีกว่าฮะ ตอนนี้ก็มาทับกีซี่นะฮะออกชิ้นแรกเป็น ก้อนทองเหมือนเดิมครับเพราะจะขึ้นเป็นลูกแก้ว orb ที่มันบวก status ตลอดเวลามันใช่ลูกแก้วที่ loki ถืออยู่ป่ะเนี่ยเหมือนกับที่เป็น item เลย ปุ๊บเนี่ยฮะใช้ท่านี้วางปุ๊บก็เดินหนีได้เลยครับ เลือด creep ลดไปเยอะนะนี่คือเวลแรกๆนะอย่าลืม เหมือนบัตเตอร์ไฟจะฆ่าเขาได้หนึ่งตัวนะ แรกๆก็เปิดท่านี้ไปก่อนครับท่าสองไปเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆดองแดงดองแดง แล้วก็ดูว่าเลนอื่นหายหรือเปล่าเวลาที่วางเสร็จปุ๊บก็ดูความปลอดภัยชีวิตนิดนึงอย่า ถ้าเกิดเขาหายก็เดินติดป้อมหน่อยเพื่อความชัวร์ อย่างนี้ก็เหมือนจะมีเรื่องครับ อันนี้คือกันเขาวิ่งกลับแต่เขาวิ่งเข้าหาเราฮะ Aleister คนเล่นต้องเดาให้ออกนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามจะวิ่งเข้าหาจะวิ่งกลับถ้าเขาวิ่งเข้าหาเรากด skill หนึ่งดักหน้าถ้าเขาวิ่งกลับกด skill หนึ่งดักหลังครับมันจะยากตรงนี้ฮะคือมึงต้องอ่านใจศัตรูได้ด้วยอ่ะเป็นแบบผู้มีพลังจิตอ่ะเป็น Aleister จิตสัมผัสนะครับมันถึงจะเก่ง โอเคเนี่ยฮะจับโดนแล้วก็ ถ้าเกิดคุณวิ่งมาก็โดนพื้นสายฟ้ารัวๆฮะ อย่างเงี้ยครับผม เลนกลางก็ยังคงน้องเน้งน้องเน้งกันต่อไปนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก Aleister เป็นตัวละครที่รักสงบครับอย่าไปเปรี้ยวมากช่วงแรกๆเนี่ยวางพื้นปุ๊บเขายืนนานๆก็เจ็บหนักเองครับแล้วพอวางพื้นเสร็จปุ๊บข้อดีอะไรคืออีกอย่างนึงคืออะไรรู้ไหมฮะพอเราวางพื้นปุ๊บ อ้าวเนี่ย น้องเนยอันนี้ป๋าผิดนะต้องกดวางพื้นก่อนแล้วค่อยใช้ท่านี้ไม่งั้นลำบากครับผม แต่ก็แยกย้ายกันไปครับมันต้องวางพื้นก่อนช็อตนี้ป๋าพลาดนะฮะ งานเข้าครับอุ้ยวิ่งเขินนี่ครับ ช่วงนี้คือเขาก็ไม่แรงมากครับเราเลยวิ่งกลับทัน เมื่อกี้วิ่งเขินเลยฮะ โอเค กลับบ้านกันครับตอนนี้เติมเลือดเติม mana ให้พร้อมฮะ mana เต็มอยู่แล้วฮะ Aleister ไม่ค่อยมันแปลกท่ามันไม่ค่อยกิน mana เพราะไม่ต้องใช้บ่อยอะวางพื้นปุ๊บยิงยิงยิงจบแหละ ตอนนี้บัตเตอร์ไฟวิ่งมากับเราครับแล้วเขาแยกจากไปนึกว่าจะมีเพื่อนมาแล้วยังคงไปกระหนุ่งกระหนิงกับคริซี่ที่เลนกลางต่อฮะ บึ๊บติดแล้วก็เดินถอยแล้วครับถ้าเขาก็จะงงเงื่อนเอาไงวะจะเข้ากับนายอะไรเงี้ยแล้วเขาจะอยู่ในพื้นสายฟ้าเราครับวางดีๆนะฮะสายฟ้าเนี่ยสำคัญมันคือตัวทำ damage หลักของเราครับ คีซี่เราฆ่า มักกันก้าของฝ่ายตรงข้ามได้ฮะ โอเคครับผมตอนนี้ หลบคีซี่นะรอจังหวะครับเขาจะเข้าหรือเขาจะเกาะ เหมือนเขาจะเข้านะบึ๊บ ช็อตจับครับผม พวบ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  แล้วเราก็ตายเพราะไอ้ท่าเนี่ยฮะ มีเพื่อนมาเสียบครับเสร็จครับ เกือบตายนะเพื่อนมาซ้อนทันพอดีครับจังหวะเมื่อกี้ Aleister เป็นตัวที่คอนที่เรียกว่าต้องมีเพื่อนเท่านั้นนะครับ damage เขาไม่ดีเลย คือถ้าไม่มีเพื่อนเนี่ยถ้าสองอะศัตรูก็เดินหนีสบายถ้ามีเพื่อนมันจะช่วยหน่วงได้เยอะฮะ แล้วก็การเคลียร์ป้อมอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะยิงไปธรรมดาธรรมดาดองแดงดองแดงไป บนเหมือนจะมีเรื่องครับเราเคลียร์ป้อมเสร็จคงต้องไปบนช่วยเพื่อนละ ตอนนี้เราเอาไงฮะ บนช่วยไหม ปลอดภัยไว้ก่อนครับเอาละครับค่อยเลาะแนวหลังไปครับ จะไปช่วยข้างบนนะครับตอนนี้ปลักสกอร์001นะครับ เน้นซับซะมากกว่าบนนี้ต้องกะจังหวะวางพื้นนี่ฮะฮะวางโดนใครไม่โดนใครเลยไม่โดนใครเลยฮะแต่เขาก็ไม่กล้าเข้า คีซี่วิ่งนำไปแล้วครับ ติด1 stack นะครับ ออก orb ได้แล้วครับที่มันเพิ่มพลังตามเวลา ในป่าเขามีบัตเตอร์ไฟเรานะเอาไงต่อดี เหมือนเนี่ยจะต้องมีเรื่องกันหรือเปล่าตรงนี้อ้าวเปิด ulti ตรงมุมนี้ดีมากนะครับเราสามารถซ้อนได้สบายเลย คิซี่เข้ามาครับ โดนครับผม ป๋าเลือดหลดผู้พวกหนีทันแล้วก็เปิดพื้นครับไม่ทันครับ แหมอันนี้ไม่ทันนะครับ คือเรามันต้องอ่านเกมนิดนึงครับว่าเขาจะวิ่งเข้าหรือวิ่งออกเพราะเขาวิ่งเข้าต้องวางดักหน้าทั้ง2 skill เลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยต้องอ่านใจฝ่ายตรงข้ามได้ดีทีเดียวฮะ ถึงจะเล่นเก่งแล้วตัวเนี้ย โอเคครับกลับมาเติมเลือดที่บ้านต่อ ตอนนี้ทั้งสามเลนเรายังไม่แตกนะครับแต่เราได้เลนป้อมกลางเข้าไปแล้วป้อมบนเข้าไปแล้วใช่ไหมหรือยังไม่ได้วะแถบบนมันบังอ่ะ ไม่เป็นไร ไปกันต่อครับผม เนี่ยเราก็เคลียร์ creep ด้วยท่า2ต่อไปครับชีวิตเราง่ายมาก ไหลเป็นน้ำนะครับ สีนี้น่าเป็น True Damage นะฮะ ก็คือไม่คิดป้องกัน โอ้ยโดนลุมครับ กันคีซี่ได้ครับบัตเตอร์ไฟไม่กล้าเข้ามาที่ป้อมฮะถ้าเมื่อกี้บัตเตอร์ไฟเข้ามาต่อจะโดนผมจับที่หน้าป้อมนะฮะ 2.5 วิที่ป้อมยิงนี่เป็นเรื่องใหญ่แน่นอน ช็อตไม่โดนครับผมเสียดายฮะ ไม่กล้าเข้าใกล้มากเพราะว่าคีซี่ stun เราก็อ่วมเหมือนกันฮะอย่าลืมว่าตัวนี้นะครับ damage มันเบาและเลือดมันน้อยต้อง play safe ยิ่งกว่า safe ฮะ มันต้องไปมีเรื่องบนแล้วครับบัตเตอร์ไฟวิ่งนำไปแล้วคิซี่วิ่งตามไปเมื่อกี้เรากดท่า2ใส่ creep ตรงเลนกลางมาแล้วครับทำให้เราสามารถวิ่งไปข้างบนได้ เอาไงครับเอาโอเคเพื่อนกำลังเริ่มนัวแล้วครับ บึ๊บ stun โดนไหม จับบัตเตอร์ไฟอยู่จับบัตเตอร์ไฟอยู่ ไม่ได้ครับผมเสียดายเหมือนกัน เอาละครับดันต่อไปฮะ ต้องรักษาป้อมทั้งชีวิตนะครับตัวนี้ เราเป็นตัวเก็บป้อมดันป้อมให้เพื่อนนะฮะ ใช้ท่านี้ฮะท่าหนึ่งในการดันให้เขาแบบไม่กล้าเข้าไม่กล้าออกครับผม ดันหลังบ้างดันหน้าบ้างตามเรื่องฮะ ท่าสองกลางพื้นเนี่ยฮะเป็นช่วยท่าที่ช่วยให้แบบ aliester เนี่ยยืนได้สบายเนี่ยปุ๊บ stun โดนเงี้ยยิ้มแล้วฮะ มีการยิ้มเกิดขึ้นครับผม ปุ๊บ ช็อตครับช็อตช็อตช็อตพื้นช็อตรัวๆตรงนั้นเลือดน้อยถอยกลับก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบเข้าไปฮะดูสถานการณ์เราอยู่จากวงนอกครับผม รอกดท่าหนึ่ง stun เพื่อนอย่างเงี้ยครับ stun โดนนะอย่างเงี้ยครับตัวแทงโดนแล้วปลดสายฟ้าพื้นที่พื้นต่อฮะเราจะวางดักหน้านิดนึงนะเพื่อให้เขาโดนเต็มๆเดี๋ยวผมจะ slow shot นี้ให้ดูนะฮะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง นี่ครับช็อตนี้ เห็นไหมฮะช็อตนี้เนี่ยเห็นว่าทางผมเนี่ย stun โดน แถบเนี่ย stun โดนตัวเทนของเขาแล้ว พอผมปล่อยไปนิดนึง กลับไปครับช็อตนี้เนี่ยผมจะต้องวางสายฟ้าพื้นหกเหลี่ยมฮะข้างหน้าครับเพราะว่าเขาต้องวิ่งกลับเพราะเพื่อนเรามาจากทางข้างล่างเขาต้องวิ่งขึ้นบนไม่ก็ฉีกออกไปฮะซึ่งจะโดนสายฟ้าที่วางเป็น area ไว้ ปุ๊บตรงนั้นนะ โดนเต็มๆครับแล้วก็กลายเป็นเราที่ได้ฆ่าครับผมเนี่ยฮะช็อตนี้ โอเคต่อกันนะครับ มันต้องอาศัยการวางจังหวะครับตัวนี้มันเลยยาก คือถามว่ามันเก่งไหมมันก็ไม่ใช่ไม่เก่งนะแต่คือจังหวะของมันครับมันต้องอ่านใจฝ่ายตรงข้ามด้วยครับมันเลยยากตรงเนี้ย พวกที่เล่นตัวนี้เก่งคือต้องเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์สูงพอสมควรแล้วว่าเขาจะเข้าเขาจะออกเพื่อนเรามาเขาจะดันไปทางไหนเนี่ย ต้องมีประสบการณ์นะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเล่นไก่กาแล้วจะเป็นได้นี่มันคืออารมณ์ประมาณนาคอสนะครับ คือ นาคอสเนี่ยคนเล่นเก่งมันก็เก่งไปเลยนะ แต่คนที่แบบมือใหม่หรือแบบซื้อเล่นๆขำๆเนี่ยฮะจะร้องไห้ แรงนะครับไหลเป็นน้ำเช่นกันนะเคลียร์ creep ดีมาก อ้ออีกอย่างครับตัวนี้มันเก่งในป่าอย่างเงี้ย stun สเติงอะไรเงี้ยตรงเนี้ยเนียนนะครับ ถอยมาก่อนนะครับอย่านำแทงครับตัวนี้บางมากจริงๆ ไม่มีใครอยู่ฮะถอยไปฮะถอยไป มากังก้าวิ่งมาแล้วตรงกลางยังไงต่อ บัตเตอร์ไฟมาครับวิ่งกลับไปช่วยเพื่อนดีไหมเอาต้องช่วยแล้วครับช็อตนี้บัตเตอร์ไฟมา สอดแหนมแล้วครับบึ๊บ stun โดนไหม โอ้โหโดนก่อนครับ แล้วเขาโดน stun นะช็อตที่มันก้ำกึ่งฮะ ไอ้แคบๆครับในป่าเนี่ยเป็นจุดเด่นของตัวของ Aleister เลยหรือยืนกลางกองกันตรงกลางก็ยิ้มเหมือนกันนะฮะ สำคัญเลยครับที่แคบ Aleister เก่งกว่าที่กว้างฮะ เพราะมันไม่มีที่หลบ skill เนี่ยนะโดนเต็มๆแล้วก็เอายังไงดีเนี่ยถ้ายืนไม่ดีก็โดนตอดไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เอาเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวแล้วก็กดท่าแล้ว stun รัวๆครับช็อตนี้บึ๊บอย่างเงี้ยเห็นนะ แล้วก็จับครับแต่ว่าเราโดนบัตเตอร์ไฟลอยหลังเห็นไหมครับน้องเนยรักเรามากเดี๋ยวผม slow ให้ดูช็อตนี้จะไม่ต้อง slow ครับผม เดี๋ยวนะฮะปึ๊บ ค่อยๆนะฮะ เรา เห็นคิซี่เลือดแดงๆไหมครับเพื่อนพุ่งไปแล้ว เรากดเปิดพื้นที่ครับสายฟ้าเนี่ยเพื่อเก็บให้โดนเยอะที่สุดแล้วเราวางท่าหนึ่งฮะเห็นขอบสี่เหลี่ยมนี่ไหมเพื่อดักครับไม่ให้เขาหนีแล้วไม่ให้เขาออกไปได้ เนี่ย ได้ไหมโอเคนะติด stun อยู่ตรงนี้คนนึงเห็นไหม แล้วโดนอยู่ในพื้นสายฟ้าเนี่ยมันจะทำ damage ได้ต่อเนื่อง คราวนี้ผมกลัวเขาจะหนีได้ครับผมก็จะรีบวิ่งเข้าไปกด ulti แต่ถ้าดูข้างล่างครับเห็นบัตเตอร์ไฟวิ่งมาไหมน้องเนยเนี่ยวิ่งมาแล้วเล็งมาแล้วฮะไอ้ป่ารักมึง เนี่ยฮะเราจับตัวนั้นได้นะจับตัวของเทนได้ เนี่ยฮะ ขึ้นและสายฟ้าขึ้นจับตัวเทนได้แต่โดนบัตเตอร์ไฟครับหลอยรัวๆเลยฮะน่าจะแค่3ดอกก็ตายแล้ว เรียบร้อยครับเนี่ยคือจุดอ่อนของตัว Aleister นะครับว่าถ้าเกิดโดนบัตเตอร์ไฟสอยหลังเนี่ยงานเข้าครับผม ไอเทมที่ออกก็จะเป็นเน้น slow ฮะก็คือไอ้นั่นแหละอะไรนะคาถาน้ำแข็งครับเพราะว่าทำให้ถ้าพื้นไฟพื้นสายฟ้าเนี่ย มันช่วยในการ slow ช่วยเพื่อนได้ครับเพราะ area มันกว้าง มันจะได้คล้ายๆกาลีหน่อยไงแต่มันแรงนะ ถ้ายืนนานนานจริงๆนะฮะแรงกว่ากาลี โอเคครับผมกลับมาต่อครับ ไปไหนต่อดีไปไหนต่อดี วิ่งไปเลนกลางครับตอนนี้เราต้องการเคคีเพื่อดันไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยข้อดีผมชอบมากเลยคือกดปุ๊บเดินหนีได้เลยฮะไปเลนไหนก็ได้เสร็จแล้ว คีปดันมาไม่ถึงแล้ว ตอนนี้ต้องการเพื่อนรวมกลุ่มตรงกลางเพื่อที่ว่าจะได้กด combo ต่อนะฮะ เช็คบัตเตอร์ไฟอยู่ในพุ่มหญ้าด้านซ้ายมือครับต้องระวังด้วยเพราะว่าโดนลงหลังแล้วคือเราตายเลย stun เปิดอย่างนี้สบายครับผมเนี่ยฮะอยู่ในวงเนี้ยกดท่าได้เลยครับแล้วถอยไปนิดนึงฮะ Aleister หลังจากกดท่า1กับ2แล้วแทบไม่มีประโยชน์นะ บัตเตอร์ไฟมาแล้วครับเราจับบัตเตอร์ไฟเพื่อนครับช็อตนี้เรารออยู่แล้วครับ แล้วกดท่าครับ area ตรงนี้ฮะบึ๊บเรียบร้อยครับผม ช็อตนี้ขอ slow ให้ดูนะครับว่าเล่นยังไง อันนี้ก็ต้องยอมปล่อยไปฮะได้แค่ช็อตให้เพื่อนอีกนิดนึง หรือได้ stun ได้ stun ได้2ตัวโอเคเดี๋ยว slow ทีละจุดนะครับช็อตนี้ อยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้ครับตรงกลาง เรารอจังหวะนะครับพอที่ ตัวมีนาของเราเนี่ยฮะวิ่งไปเนี่ยฮะลากตัวตลกปุ๊บ เราวางพื้นช็อตเนี่ยฮะดักหลังเลยนะ พอดักเนี่ยปุ๊บเขาเข้ามาไม่ได้เขาหนีออกไปไม่ได้ทั้งคู่นะทั้งตัวของส่วนของมักกังก้าแล้วก็ส่วนของเทนเข้ามาจะติด stun ทั้งคู่ ต่อครับแล้วก็เรากดท่า2ครับสร้างพื้น area เพื่อทำ damage ต่อเนื่องครับ อย่าเพิ่งรีบกด ulti นะครับเก็บไปใช้เพราะว่าต้องมีเหตุได้ใช้แน่นอน ดันไปป๊อปตอนนี้ครับเราก็จะขึ้นไปข้างบนแล้ว ตอนนี้ skill เรา cooldown นะเราเห็นบัตเตอร์ไฟทางฝั่งซ้ายมือเห็นไหมฮะน้องเนยเนี่ยทางซ้ายมือจากพุ่มหญ้าครับ เราเห็นแล้วเราเข้ามาแน่ๆครับแต่ด้วยความที่เพื่อนเราอยู่เยอะครับเพื่อนที่เลือดน้อยจะโดนบัตเตอร์ไฟเล่นก่อนงั้นเมื่อเขาเสียปุ๊บ มันจะพุ่งใส่ damage ไอตัวหอกคู่เซฟี่นะฮะ เราจะเลือดเต็มเห็นป่ะ เราจะยืนแยกกว่านี้นึงครับเพราะว่าเขาจะสะบัดดาบพอยืนแยกปุ๊บ หันกลับมาจับเลยครับ แล้วกดพื้นสายฟ้ารอฮะช็อตเนี้ยพื้นสายฟ้ารอ จากนั้นครับกด stun ท่าหนึ่งเพื่อเคลียร์ไม่ให้เขาหนีออกไปได้ครับถ้าเรามั่นใจว่าเขาจะหนีนะ เราก็ถอยออกมารอ cooldown skill ครับอย่าเข้าไปนะฮะ loki ที่ไม่มี cooldown หรือ skill ไม่พร้อมเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับระวังให้ดีแล้วช็อตนี้ครับเขายังย่ามใจวิ่งเข้ามาสู้บัตเตอร์ไฟต่อแต่เราลงพื้นสายฟ้าไปแล้วตรงนี้เห็นไหม แล้วเขายืนเป็นแนวเดียวกันเป็นเส้นตรงไงฮะแล้วกด stun ท่าหนึ่งปุ๊บโดน2ตัวเห็นไหมเส้นไอเนี่ย2ตัวเนี่ยโดนเต็มๆเลยเพราะยืนติดกัน พอติด stun ปุ๊บคราวนี้ก็ง่ายแล้วเพื่อนเราเป็นบัตเตอร์ไฟก็ฟันเนียนๆ double kill ไปฮะ เนี่ยวิธีการเล่น loki เอ้ย aliester แบบ ต้องใจเย็นมากนะครับกะจังหวะดีๆอ่านใจให้ได้ซึ่งมันไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะอ่านใจถูก แล้วก็ที่บอกทำไมต้องมีเพื่อนเยอะเพราะว่าช็อตที่บัตเตอร์ไฟพุ่งใส่ครับมันจะพุ่งโดนเพื่อนเราฮะประเด็นเลยน้องเนยพุ่งมาปุ๊บเพื่อนเราเลือดน้อยโดนเพื่อนเราก่อนเลี้ยงเลือดให้เต็มเข้าไว้ครับอย่าให้เลือดน้อยไม่งั้นเนยพุ่งมาเราจะกลายเป็น พันนี่ก๊อตทันทีฮะเทพกระจอกไม่ใช่อันนั้นจากอเวนเจอร์ภาคแรกนะครับใครไม่เคยดูก็ ไปอยู่ไหนมาวะไม่เคยดูอเวนเจอร์ภาคแรกเนี่ย โอเคต่อไปครับผมตอนนี้12ที่ผ่านไปครับเราซุ่มในป่าก่อนที่จะมีใครมาหลงมาไหม ไม่มีไม่มีไม่มีไอ้มีมาเกงก้าหลงมาครับ ถ้าปุ๊บ เนี่ยครับต้องเดินหลบครับอ้าวบิงหลบสวยครับตอนนี้น่าจะได้นะฮะแต่เราตายแน่นอนครับ loki ครับ aliester เนี่ยถ้าโดน stun นะครับโดยไม่มีเพื่อนอยู่ ทำใจได้เลยครับไม่มีทางรอดฮะ มันบางเหลือเกิน ยิ่งกว่ากระดาษสาที่เปียกน้ำ โอเคผมตอนนี้ก็เข้าสู่เกมต่อนะครับทางนี้ก็เหมือนจะเอากลางให้ได้ทางนู้นเสียมาเกงก้าไปส่วนน้องผมเนี่ยทางทีมเราก็เสียผมไปฮะซึ่ง ช็อตนี้บอกว่ามันไม่น่าบุกเข้ามาได้ครับ เพลงดับ เปิดเพลงต่อฮะ โอเคผมจากนั้นตอนนี้ก็เป็นคิซี่ละของเขานะครับที่ฆ่าเซฟี่ของเราไป ป่ารักกลับมาเกิดแล้วครับมาพร้อมแล้ววิ่งไปข้างล่างอ้าว creep ป่าโดนเคลียร์หมดเลยครับไอ้ creep ศัตรูกะว่าจะได้กินฟรีๆฮะ item ออกของเขาจะเป็น Orb of Magic แล้วก็ คาถาน้ำแข็งเฮกเคียไดเดมเพื่อเจาะเกาะครับจะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้เลนกลางเหมือนจะมีเรื่องครับมีแน่นอนครับตัวแท้งเราไปแล้วครับยืนรอแล้วครับ ยังไงครับยังไงช็อตนี้ยังไงครับ เราปล่อยพื้นไฟฟ้ารอนะเขาลากมาแล้ว stun ดักครับเห็นไหม stun ดักช็อตนี้ เราจับครับจับไว้แล้วเรียบร้อยครับถ้าไม่มีใครมาแจมก็ตายครับ จับ loki นี่มันนานนะ2 วิกว่าแต่ต้องจับที่เพื่อนเยอะนะไม่ใช่จับมั่วๆซั่วๆจะโดนเขาเล่นเอาฮะ ช็อตต่อเลยครับแล้วก็วางดักหน้าเอ้าไม่ทันเขาพุ่งหนีไป จับครับช็อตนี้ เรียบร้อยผมจับได้ฮะ ถ้าไหนแน่จริง คือถ้าเกิดเพื่อนเราเยอะครับมันจับมันจะเนียนมากวันนี้วางพลาดครับน่าจะวางดักหลังนิดนึงไงเขาก็หนีฮะ เอาละครับตอนนี้มีนาลากมาแล้วครับ ตัวตลกยังไงครับมากังก้าโดนจับครับผมปิดไปฮะ ใช้ท่าจับปิดเกมนะครับ ได้ป้อมกลางครับช็อตนี้ ขอ slow นิดนึงนะครับช็อตเมื่อกี้ต้องอธิบายกันหน่อยนึง เดี๋ยวนะ เหตุการณ์เริ่มจากกลางน้ำตรงนี้ครับ ปุ๊บเห็นไหมฮะ ป๋ากด skill หนึ่งรอไว้เลยพอเขาลากปุ๊บพอมีนาลากเข้ามาระยะมันได้ป๋าวางดักหน้าครับ เพื่อนช่วยไม่ได้เขาวิ่งกลับไม่ได้ครับ แล้วก็เก็บด้วยการใช้ท่า ulti จับครับ พอวิ่งต่อไปนะฮะวิ่งไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อยๆมีนารอลากแล้ว เรารอ cooldown เขาลากปุ๊บวางพื้นสายฟ้าเลยครับท่านี้ทำ damage รัวๆฮะ แล้วก็วางดักหน้าแต่ช็อตนี้ครับต้องยอมรับว่าเทนเขาพุ่งเร็วดีจริงๆถ้าช้านิดนึงก็ติด stun แล้ว แล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยเขามีกันอยู่2คนเรามีกัน3มีกัน4คนนะเลือกจับ1ตัวจับโดนเทนไปฮะ จากนั้นพอ บัตเตอร์ไฟของเขาครับเดินต่อก็กดพื้นสายฟ้าที่พื้นนะเพื่อทำ damage ต่อเนื่องครับช็อตนี้คือช็อตที่ป๋าพลาดคือป๋าดัก ใกล้ไปนิดนึงมันต้องเดินก่อนแล้วค่อยวางอันนี้ใจร้อนไหมฮะ โอเคกลับสู่เกมกันต่อนะครับ เนี่ยจับปิดนะฮะนี่ แล้วก็ดันไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็เหมือนกับป๋าใจร้อนจะรีบปิดเกมครับ แล้วยืนนำยืนล้ำครับเหลือมากช็อตนี้ โดนเลยครับอันนี้ยืนล้ำไปเยอะจริงๆฮะ โดดก็ไม่ทันครับตายเลย รอแป๊บนึงนะครับรอเกิดก่อน คือตัวของ Aleister ครับคนเล่นต้องคุมสตินะฮะอย่ายืนล้ำเด็ดขาด ยืนล้ำนี่ไม่มีทางรอดถ้าตายสถานเดียวครับอันตรายมาก ตอนนี้ก็รอเกิดนะครับ เอาของอะไรให้เรียบร้อยก่อน มีการเลื่อนๆมาดูสถานการณ์นะ เหมือนเพื่อนเราจะแหลกนะคนนี้ เนี่ยยืนในป่าโดนบัตเตอร์ไฟวิ่งเข้ามา มีการตีเกิดขึ้นครับแต่ป่าไปไม่ทันนะฮะ ตอนนี้เวล14แล้วครับ ทุกอย่างพร้อมมวลแล้ว รอบวกอย่างเดียวครับตรงนั้นบวกกันเละเทะเลยฮะ เราตายไป2ให้ไม่ตายเลยครับอันตรายมากตายไป3ครับป๋าเลยเลือกที่ว่าถ้า2ใส่คลิปแล้ววิ่งหนีฮะ มันเฝ้าป้อมดีนะฮะตัวของ Aleister เนี่ยท่า2ท่า1ท่า2ท่า1ดันไปเรื่อยๆฮะเขาก็ดันเข้ามาไม่ได้นะ คือไม่มีใครอยากยืนบนพื้นสายฟ้ามันนานๆอ่ะ อ้าวอันนี้ท่าพลาดครับนึกว่าเขาจะกลับไม่กลับมาวิ่งฝ่ามาเลย รอจังหวะนะฮะคีบไม่เข้าก็ไม่เข้าอย่างนี้ก็วางหน้าป้อมเลยครับถ้าวางหน้าป้อมตัว นี่ฮะอย่างบัตเตอร์ไฟเนี่ยเกือบแย่นะถ้า stun โดนก็จะน่าจะดีกว่านี้ อันนี้วางผ้าเช่นกันครับโลกอยู่ คนเล่น Aleister จะโลกไม่ค่อยได้นะครับเพราะทุกอย่างเป็นจังหวะหมด โลกคือแย่ฮะจับไปเพื่อนแล้วครับอย่างนี้เนียนนะเนียนนะเนียนนะเพื่อนไม่ยิง ฉายไปแล้วครับเขากลับไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับบางทีเราอาจจะไม่ทันสังเกตเพื่อนเขาใช้ skill ไปแล้วหรือยังตอนนี้ออกคาถาเจาะเกาะเวทแล้วครับ วิ่งไปเรื่อยๆฮะ ไปเก็บเลนเนี่ยถ้าการเก็บเลนง่ายมากคือกดท่า2กดท่า1บรึบเรียบร้อยสลายหายไปในพริบตาเคลียร์ creep ไวมากครับเป็นจอมเคลียร์ creep ประจำแห่งปีฮะ ผมว่าไวกว่าวีล่านะ ครับเราสดเขาวิ่งนำไปแล้วฮะดุยดุยดุยกดปึ๊บ stun ติดจับเลยครับอย่างนี้เพื่อนมาเก็บงานฮะ เข้ามาเยอะครับรอท่า stun ครับ stun บึ๊บโดนไป2ตัวครับเทนวิ่งมาอย่างนี้กลางวงครับจบครับผมบัตเตอร์ไฟเก็บไปเนียนๆนะดันขึ้นไปข้างบนครับตาย5ครับตอนนี้ เก็บแพทริกไปได้ครับบัตเตอร์ไฟสวยงามมากครับ ดันขึ้นไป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 ครับตอนนี้ ถึงป้อมแล้วบอกแล้วครับว่าถ้าไม่มีคนอยู่เฝ้านะฮะให้ตัวแทงเลยครับ เราทำป้อมแตกเขาได้แน่ๆถ้าเกิดเรามากัน5ครับผม โอเคขอจบการ รีวิวเทคนิคการเล่นตัวของ Aleister เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก่อนจะจบเราดู item กันนิดนึง recap ตอนจบเกมกันหน่อย MVP Butterfly ครับผม รอแป๊บนึงนะครับโอเค item ที่ป๋าเลือกใช้นะครับคือ ออฟอันนี้1อันเท้าจอกอเวทคาถาน้ำแข็งเฮเคไดไอเดม อันนี้ก็เป็นจอกอเวทเช่นกันครับสุดท้ายคือจะขึ้น Holy of the Holy ได้เลือดได้พลังเวทแต่เกมจบซะก่อนก็ขอจบการรีวิว แนะนำเทคนิคการเล่น Aleister เพียงเท่านี้เจอใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อนสวัสดีครับผม